รถเขาแรงจริง รถเยอะจัดอะครับน้องๆ <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ mt ศูนย์ เจ็ด อ่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เห่อรถใหม่นะครับ วันนี้ <laughs> วันนี้ก็เห่อรถใหม่นะครับ ได้มาไม่กี่วันก็ใช้เต็มที่นะ ลอง feel ลองอะไรให้เต็มที่นะครับ ทาง Yamaha ก็บอกว่าใช้ให้เหมือนรถตัวเองเลยนะ โอเค จัดไป ถ้าเป็นรถผมก็ต้องขับไปส่งแฟนได้ทุกวัน <laughs> วันนี้ภารกิจเราคือไปส่งแฟนให้ทันทำงานนะครับ นาฬิกาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะช้ากว่านาฬิกามาตรฐานสองนาทีนะครับ อ่า มันสามารถตั้งค่าใหม่ได้นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะรีบไปทันนะครับ ก่อน ห้าสิบแปด นะ เหลือเวลาอีกสี่นาทีนะ โดยประมาณนะครับ ไป ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงห้าสิบห้านะครับ ทันอยู่แล้วนะ สบายสบาย mt ศูนย์ เจ็ด สักอย่าง <laughs> โอเคนะครับ วันนี้มาส่งไม่สายนะครับ แน่ ไม่สายนะครับ
อ๋อเหรอขอบคุณนะ
ครับ ขอบคุณครับ <laughs> บ๊ายบาย
ไปไหนอีกไปไหน
ไปเข้าห้องเลย หาอะไรกินแล้วก็เข้าห้อง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงตรงนะครับ นาฬิกาโรงงานเนี่ยมันจะช้ากว่าประมาณสองนาทีนะครับ นั่นถือว่าไม่สายนะครับ แน่ ภารกิจเรา mission complete นะฮะ อ่า ไป เราทำอะไรต่อนะครับ ไป เดี๋ยวเราทำอะไรต่อ ไปหาอะไรกินนะครับ <laughs> เช้าเช้าไปนี้ก็ต้องหาอะไรกินกันหน่อยนะครับ <laughs> เมื่อกี้น้องโอชิไบเกอร์นะ โอเคนะ ตอนนี้เราก็ยังไม่เข้าห้องนะครับ เราไปข้างนอกนิดนึงนะครับ ไปหาอะไรกินนะ ไม่รู้ว่าจะหาอะไรกินดีนะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงเช้าแล้วนะครับ รถเขาแรงจริง ศูนย์เจ็ดนะ เป็นรถที่ไม่ต้องรอรอบเลยนะ คือแรงแต่รอบต้นแล้วนะ คือเรียกได้ว่ารถเนี่ยความแรงมาตามสั่งเลยนะ <laughs> คือแบบไม่ต้องเค้นรอบสูงอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ อย่างว่านะครับ รถมันเป็นสองสูบนะครับ ซี พี ทู มันก็จะให้อัตราเร่งหรือว่าแรงม้าเนี่ยในรอบในรอบที่มันต่ำๆอยู่แล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ารถเนี่ยให้ให้รอบมาไม่ได้สูงเลยนะครับ แรงม้าสูงสุดนะครับ เขามาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะครับ โดยประมาณนะครับ แรงม้าอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าตัวนะครับ ผมก็ จำได้คร่าวๆนะครับ สเปคชีตประมาณนั้นนะ รู้สึกว่าจะประมาณ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนั้นแหละ คือสองสูบเนี่ยเป็นรถที่ขับสนุกนะครับ ไม่ มันต่างจากสี่สูบนะครับสี่สูบเนี่ย ถ้าในพิกัด ซีซีที่เท่ากันเนี่ย มันจะต้องรอรอบนิดนึงนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ อารมณ์มันจะคนละ feel กันเลยอะโอเค เดี๋ยวเราไปซื้อข้าวกันก่อนนะ
ลองถึงไปดูว่าบางทีแกจะอยู่ รอขายของเก่าอยู่ตรงนู้น อ่ะเออถูกแล้ว ต้องลองไปดูแกอยู่หรือเปล่า
ทาง Yamaha Rider Club Pattaya นะครับ ก็บอกว่าเอารถไปใช้เต็มที่เลยนะ <laughs> เหมือนใช้รถตัวเองนะ โอเค จัดไป เอามาซื้อข้าวนะ อันนี้ใช้มากกว่ารีวิวนะ <laughs> ก็ให้รถมารีวิวนะครับ แต่ว่าเออผมใช้เต็มที่เลยนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Yamaha Rider Club Pattaya นะครับ ที่ตั้งร้านเนี่ยอยู่ที่พัทยากลางนะครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ search Google Map เลยนะครับว่า Yamaha Rider Club Pattaya นะครับ จี พี เอส ก็จะพาไปเองนะ <laughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็โดยประมาณนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แมนแมน feel ขับท่อลั่นๆนี่มันมันจริงๆนะ <laughs> นี่ถ้าไม่ใส่จุกลดเสียงนี่น่าจะดังกว่านี้นะ อันนี้ใส่จุกลดเสียงมานะครับ <laughs> แล้วก็ทางร้านเขาก็ใส่กระจกมาให้นะครับ เพราะว่าเห็นว่าเราถนัดในการใช้กระจกนะครับ โอเคก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ไป บ๊ายบาย